ลบ ลบ ลบ
เขาอยู่บ้าน
เราอันไปโรงเรียนเจอเขาอ่ะหยุด
สวัสดีค่ะลูกไว้แม่สวัสดีค่ะ นั่งดีๆกับพี่กิตพี่กิตนั่งดีๆลูก
นิติกิจนั่งทำสมาธิสิลูก
นั่งดีๆลูก
นิติคุณนั่งทำสมาธินั่ง
ทำสมาธิยังไงลูกหลับตาด้วยเอามือประสานกันที่ตักตัวเองดำนั่งดีๆพูดดีๆเออนั่น
โอ้โหเก่งเนาะ
นั่งสมาธินะคะเดี๋ยวเราจะได้กินก๋วยเตี๋ยวละใครไม่นั่งไม่ให้กินก๋วยเตี๋ยวนะ
พี่ไม้นั่งดี
ครูแวนดูอยู่นะคะ
ๆพี่ไม้ นั่งดีๆพูดดีๆเก็บเท้าด้วย
ไม่ พูดดีๆพูดดีๆนั่งพับเพียบดีๆกันนั่งดี นั่งดีดูพี่ปฐมพงษ์เก่งจังเลยพี่กิตก็เก่ง
ก็เป็นวันดีอีกวันหนึ่งนะครับที่ทาง ศูนย์พัฒนาสังคมหน่วยที่ ยี่สิบห้า จังหวัดน่านนะครับ ร่วมกับสมาคม คนพิการจังหวัดน่าน สมาคมกีฬาคนพิการจังหวัดน่านนะครับได้มา เยี่ยมเยียนพี่น้อง ชาว บ้านทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เราก็มีในเรื่องของกิจกรรมที่มาร่วม ร่วมให้ให้ความช่วยเหลือนะครับก็จะเป็นเรื่องของการเลี้ยงอาหาร ครับก็ มามาเลี้ยงอาหารคือนำอาหารมาให้การช่วยเหลือเป็น ก๋วยเตี๋ยวนะครับจากสมาคมคนพิการจังหวัดน่านและสมาคม กีฬาคนพิการจังหวัดน่านนะครับที่มาให้การสนับสนุนในครั้งนี้รวมทั้งมีไม่ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งนะครับมามาเลี้ยงอาหารคือนำอาหารมาให้การช่วยเหลือเป็น ก๋วยเตี๋ยวนะครับจากสมาคมคนพิการจังหวัดน่านและสมาคม กีฬาคนพิการจังหวัดน่านนะครับที่มาให้การสนับสนุนในครั้งนี้รวมทั้งมีไม่ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งนะครับ ขนมแจกเด็กนักเรียนนะครับ เด็กๆที่จะอยู่ได้รับการสนับสนุนจากสมาคมคนพิการจังหวัดน่านเป็นหลายครั้งนะครับ ถึงแม้ว่าทางคนพิการนะครับทางคนพิการ จังหวัดเราจะพิการแค่ร่างกายแต่จิตใจของคนพิการนะครับยังเป็นห่วงเป็นใยทาง พี่น้องมาบีหรือตองเหลืองทุกท่านนะครับก็เห็นว่าได้ขึ้นมาดูแลหรือขึ้นมา ให้การสนับสนุนให้การช่วยเหลือ หมู่มาบี ก็มามีส่วนร่วมในเรื่องการดูแลทุกท่าน และได้นำเงินสงเคราะห์ครอบครัวนะครับมามอบให้วันนี้นะครับรวมเป็นเงินทั้งสิ้น สองหมื่น บาท เพื่อเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆที่ทางกลุ่มมาบีของเราไปร่วมงาน ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ เพราะในการที่ทางศูนย์มาขอรับการสนับสนุนแล้วก็ทางจังหวัดขอรับการสนับสนุนทางทุกท่านไปร่วมกิจกรรมที่จังหวัดก็ดีนะครับที่ต่างจังหวัดก็ดีนะครับถือว่า ทางจังหวัดให้ความสำคัญในเรื่องของ วัฒนธรรมชนเผ่าหรือวัฒนธรรมชาติพันธุ์ของมาบีเรานะครับ ในส่วนที่เราสามารถสนับสนุนได้นะครับทางศูนย์ก็จะให้การสนับสนุนอย่างต่อเนื่องนะครับถ้ามีความเดือดร้อนอะไรนะครับก็ติดต่อได้นะครับที่ศูนย์พัฒนาสังคมหน่วยที่ยี่สิบห้าจังหวัดน่านซึ่งผมนายเทวิชชาตินันท์นะครับยังดูแลอยู่อยู่ที่ บ้านผาตูบนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ครับ
นางสาวปรียาสุชน นางลาละไค ตองสุชนคีรี และนางเต้นไทยนิวาส ปรบมือ
อ่ะตัวแทนคุณป้า โอเค
อ้าวรับไป อันนี้ถือด้วยนะเดี๋ยวหล่นอ่า
เอา
นี่ก่อนคนนี้ก่อนคนนี้ก่อน นี่ทางนี้ทางนี้นี่ทางนี้ทางนี้
เอาแก้วเอาครับ
หันหันหน้าไปนู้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 นเออ
เอาละอ่า action แล้วนะ ยิ้มหน่อย
เนี่ยเดี๋ยวถุงยาจะหล่น นี่กำตรงนี้ ยานะเดี๋ยวจะหล่น อันนี้จะหล่นนะ
ขอบคุณพี่ใหญ่นะครับเนาะ
ยาหล่น ครับอย่างนี้ครับ เอ่อกำอย่างนี้ไม่หล่น โอ้แล้วเอาไปได้ยังไงเนี่ยอ่าอย่างนี้กำบนนะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอีกหน่อย
อ่าที่จะทานน้ำหวานเชิญเลยครับ มาอ่าบริการตัวเองหน่อยครับนะครับแต่ตรงนี้แก้วมีอะไรลูกมา เดินกันมาเลยลูกก่อนจะได้รับประทานอาหารอ่าตอนกลางวันครับ บางสิ่งบางอย่างก็ขออนุญาตขาดตกบกพร่องไปหน่อยนะครับช่วยเหลือตัวเองนิดหนึ่งไม่เป็นไรเนาะ ร่วมด้วยช่วยกัน สู้ วังไผ่คาเฟ่ครับของเราข้างน้ำบินครับ ช่วยกัน ร่วมด้วยช่วยกันร่วมกิจกรรมด้วยทุกครั้งขอบคุณมากครับ วันนี้ก็จะคงจะกินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันหรือไม่หรือจะวสองวแปดกลับไปก่อนก็ไม่รู้ ไม่เป็นไรครับ
ได้ขอถั่วงอกสิ กระเทียมกระเทียม
มีแบงค์คืนลังเนาะ
ค่ะค่ะ
เก็บแบงค์คืนลัง
จากดอกไม้ หลากสีสัน
ไปเลย เอาเอาไป
ฉัน เอ่
อันนี้ยกได้ป่ะเนี่ย
ย
เอาได้นะโอ้ยกหกไง
ฉัน พี
ใครเอาไปเนี่ย
่
ไม่ได้หกนะ ช่วยช่วยหน่อย
ฉัน
เอานี่แม่เอาไป
หวั ง
เอาแม่แม่ถือไปให้เอาไปให้กินที่
ฝากชีวิตให้เธอเก็บไว้
เนี่ย
ฝากดวงใจ ให้โน้มแนบหลัง ฝากดวงตา
สองคนเหรอ
และความมุ่งหวัง
อ้าว
อย่าทิ้งฉัน โอ้ยอดรัก
ที่ไหนไปเคยย้อมเลยลูก
สัก
น้าร้อนนะร้อนนะ
อาจับภาพหน่อยนะนี่แก้วร้องเพลงนะ น้ำตาอีหัว อันนี้หลอนนะเนี่ยหลอนนะเนี่ย
ของเจ้าพาเที่ยวไปเดินเจ้า ตา จากพี่น้องโตตาท่านเป็นก่อนสองตกเก่ากับพอน้อยนอเก่งเธอลอยอยู่เป็นเที่ยวเป็นตารับชื่นเป็นความเดินเจ้าลุยนอกินแกงกองกระพังรับต่อเด็กจะไปโลกเต้าก็แทนลุยนอจะไปน้องใจของทุกป่านจานน้อยกินข้าววุ้น ไปช่องโดงแดงแดง น้อยแก้ว